สวัสดีครับ ผมดูข่าวที่ประเทศไทยอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ติดตามโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะฮะซึ่ง มันดูจะไม่มีทางหายไปจากประเทศไทยของเราได้เลยนะครับ นับวันจะยิ่งเยอะนะครับมันมีบางวันที่ดีหน่อยแล้วก็บางวันเยอะหน่อยนะครับหลายๆคนก็คงจะเข้าใจว่ามันมีปัญหาต่อสุขภาพของทางเดินหายใจนะครับไม่ว่าจะเป็นปอดตาจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ทราบว่าจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาแค่นั้นนะครับมันมีปัญหาอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับแล้วเราจะป้องกันมันยังไงนะฮะเราต้องอยู่กับมันไปแล้วมันมีวิธีอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับ ก็วันนี้ผมเลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังอีกรอบหนึ่งนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่อง PM 2.5 นั้นนะครับ ที่ทุกคนคงทราบดีนะฮะว่ามันมีปัญหาต่อทางเดินหายใจมันทำให้เราเจ็บคอแสบคอแสบตาแสบจมูกนะครับน้ำมูกไหลภูมิแพ้เป็นหอบหืดกำเริบนะครับหรือเป็นถุงลมโป่งพองกำเริบทำให้เรามีอาการติดเชื้อในทางเดินหายใจได้ง่ายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับปัญหา PM 2.5 เนี่ยคือขนาดของมันเนี่ย เล็กกว่า 2.5 ไมโครเมตรนะครับเล็กมากๆเล็กขนาดที่มันสามารถเข้าไปสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของทางเดินหายใจของเราได้ก็คือถุงลมปอดนั่นเองนะครับ ปกติแล้วฝุ่นที่มันใหญ่กว่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะถูกดักไว้ที่ขนจมูกของเรานะครับหรือเยื่อเมือกตรงทางเดินหายใจของเรานะครับแล้วเราก็จะสามารถสั่งน้ำมูกออกมาได้ไอออกมาได้จามออกมาได้นะครับแต่ว่าไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี้ย มันไม่สามารถที่จะติดอยู่ ตามขนจมูกหรือตามทางเดินหายใจของเราได้มากเท่าไหร่มันเข้าไปลึกกว่านั้นจนถึงสุดของปอดซึ่ง เป็นที่อยู่ของถุงลมแล้วถุงลมของเราเนี่ยนะครับมันก็จะติดอยู่กับเส้นเลือดฝอยในปอด สิ่งที่เกิดขึ้นน่ากลัวนะครับคือไอ้ฝุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุผ่านถุงลมเข้าไปในเลือดเราได้โดยตรง นะครับ มีหลักฐานแล้วว่ามันเข้าไปในเลือดเราได้โดยตรงทางถุงลมปอด แล้วนอกเหนือจากนี้ในทางเดินอาหารมันก็ยังสามารถเข้าไปได้ครับถ้าเกิดว่าเราบังเอิญนะครับมี PM 2.5 ติดอยู่ในคอเราหายใจทางปากบ่อยๆมันเข้าไปทางนั้นแล้วมันก็เข้าไปสู่กระเพาะอาหารลำไส้ของเราได้แล้วตรงบริเวณนั้นมีเส้นเลือดฝอยอีกแล้วครับที่ทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารต่างๆเข้าสู่ระบบกระแสเลือดเข้าสู่ ระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยแหละครับ พอมันถูกดูดซึมเข้าไป PM 2.5 ก็เข้าไปด้วยครับมันก็เลยเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้อีกวิธีหนึ่งนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับว่า PM 2.5 มันจะเข้าไปทางอื่นคือมันไม่เข้าไปในทางผิวหนังของเราเนี่ยทะลุเข้าไปไม่ได้นะครับมันจะเข้าไปทางเยื่อเมือกหรือต่างๆที่เรามีพวกเส้นเลือดอยู่ในนั้นนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหา โอเคทีนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเข้าไปได้แล้ว แล้วมันไปทำอะไร มันเกี่ยวข้องกับโรคอะไรบ้างนะครับ เวลา PM 2.5 มันเข้าไปในเลือดเนี่ยนะครับเลือดเราไปไหน ต้องถามตัวเองก่อนเลือดเราไปไหนนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าทุกอวัยวะในร่างกายของเรา มันต้องการเลือดนะครับ แล้วพอมันต้องการเลือดแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็มีโอกาสที่ PM 2.5 จะกระจายไปที่อวัยวะเหล่านั้นแล้วทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ครับ ผมจะยกตัวอย่างงานวิจัยหลายๆงานเนี่ย แปะไว้ที่ใต้วิดีโอของผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนไหนสนใจอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปอ่านงานวิจัยพวกนั้นได้แล้วก็จะมีงานรีวิวงานเขียนของคนอื่นๆที่ผมเอาไปแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ มันไปสมองมันมีความเกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการพัฒนาการทางสมองนะครับมีความเกี่ยวข้องกับโรค Alzheimer นะครับเป็นความจำเสื่อมมีความเกี่ยวข้องกับโรค Parkinson มีความเกี่ยวข้องกับโรค stroke หรือเส้นเลือดสมองตีบตัน เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตบางคนพูดไม่ได้บางคนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ นี่ของเรื่องของสมองนะครับ หัวใจด้วยครับ มีทำให้เกิดโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดสามารถเกิดได้นะครับทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลินหรือที่เรียกว่า insulin resistance เกิดเบาหวานได้ บางรายงานพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคไตวายเรื้อรัง นะครับ นอกเหนือจากนี้ระบบเลือดเองก็โดนทำให้เกิดปัญหาไปด้วยนะครับเช่นพบว่าถ้าเป็นแม่ที่เจอ PM 2.5 เป็นเวลานานๆโดยเฉพาะในช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่ลูกเกิดออกมาแล้วมีโอกาสจะกลายไปเป็นลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุเยอะๆแล้วเจอ PM 2.5 บ่อยๆมีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดตามที่ต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้นครับ ลิ่มเลือดไหนลิ่มเลือดในปอดลิ่มเลือดในขาลิ่มเลือดในเส้นเลือดต่างๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ น่ากังวลมาก แล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยังไปยุ่งเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะฮะก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆก่อให้เกิดโอกาสที่เราจะมีโรคต่างๆเช่นโรคภูมิแพ้โรคภูมิต้านทานที่มันผิดปกติไปเราก็จะติดเชื้อง่ายป่วยง่ายนะครับ เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ไปหมดนะครับบางคนมีปัญหาทางด้านของสมองทางด้านการนอนหลับไปด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าหายใจเข้าไปมันหายใจได้ไม่ค่อยดีการนอนหลับเราก็ยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่นะครับ เราฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันน่ากลุ้มใจนะครับที่เราต้องสูดดมไอ้ของพวกนี้เข้าไปทุกวันแล้วมันก็ไม่ใช่มีปัญหาแค่ทางเดินหายใจสมัยก่อนเราก็กลัวแค่ถ้าเรามีโรคประจำตัวที่เป็นโรคในทางเดินหายใจโรคหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองโรคหลอดลมโป่งพองโรคปอดมีพังผืดโรคไซนัสโรคภูมิแพ้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขามีปัญหากับ PM 2.5 มากที่สุด อย่างไรก็ตามคนทั่วไปเนี่ยที่ท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเด็กเล็ก คนแก่วัยรุ่นวัยทำงานวัยอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีปัญหากับ PM 2.5 ได้ทุกคน ทุกคนนะครับ ยิ่งอยู่กับมันนานยิ่งมีปัญหามากนะ แต่อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ มีโรคมหาศาลที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 ตัวมันเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่า 100% เต็มมันทำให้เกิดโรคแบบนั้นได้อย่างไร เราไม่แน่ใจว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่ว่าเราพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกัน เราคงจะต้องมีการไปศึกษาเพิ่มอีกแล้วครับว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือในเมื่อมันมีความเกี่ยวข้องกับโรคที่ไม่ดี เรารู้ว่าฝุ่นมันไม่ดี แล้ว เราก็ควรจะต้องป้องกันตัวเองได้แล้วตั้งแต่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ แน่นอนว่าคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ อยู่แล้ว เช่น ถ้าเรามีโรคอ้วนนะครับ เราไม่ออกกำลังกาย เราทานแต่ของที่อ้วนๆนะครับ เวลาเราไปเจอ PM 2.5 ที่มันมีโอกาสเกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลิน ก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงเป็นเบาหวานได้มากกว่าคนที่เขาออกกำลังกายสม่ำเสมอก็ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะ ทีนี้ แล้วเราระวังแล้วยังไงแล้วจะทำอะไรได้นะครับ ก็แน่นอนว่าการที่ เราสวมหน้ากากมันยังสามารถป้องกัน PM 2.5 ได้โดยเฉพาะเวลาที่เราออกไปนอกบ้าน เวลาที่เราออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับ มันมีอยู่วิธีเดียวเลยที่เราจะทำในการป้องกัน PM 2.5 ก็คือการสวมหน้ากากนะครับ วิธีอื่นใช้ไม่ได้ผลนะครับ ผมเคยเห็นคนที่คล้องเครื่องที่ปล่อยไอประจุลบประจุ negative ion เนี่ยเอาไปจับกับฝุ่นพวกนี้ มันไม่ค่อยจะได้ผลนะครับ เพราะว่าไอประจุลบเนี่ยมันจับฝุ่นได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะต้องมีความหนาแน่นของประจุลบเนี่ยสูงมากๆนะครับ มันถึงจะได้ผล ปัญหาก็คือถ้าท่านแขวนไว้อย่างเงี้ยนะครับ ประจุลบที่ออกมา ต่อหน่วย ความต่อหน่วยพื้นที่ที่หนาแน่น มันไม่มีเพราะว่า1ประจุท่านต้องเอาไปหารด้วยจำนวนอากาศที่อยู่รอบๆท่าน ซึ่งมันก็มี1ประจุในอากาศมหาศาลยังไงมันก็ไม่ทางจับฝุ่นได้ แล้วเกิดมีลมพัดมาเอาพัดฝุ่นมาให้ตรงท่านจมูก ตรงจมูกเนี่ยพัดเข้าจมูกไปเลย ไอออนตัวนี้ยังไม่ทันได้จับเลยถูกไหมครับ ท่านก็สูดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นคือปัญหานะฮะส่วนตัวผมก็ไม่คิดว่าไอ้เครื่องที่ห้อยคอปล่อยประจุลบมันจะช่วยอะไร แต่ว่าถ้าท่าน สวมแล้วรู้สึกว่ามีพลังมั่นใจนะครับ แล้วอยากจะทำก็ทำได้นะครับ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แต่ว่าแน่นอนว่ามันจะต้องเสียตังค์อันที่2ก็คือเวลาห้อยตรงคอนานๆเนี่ยบางคนมีอาการปวดคอ บางคนมีกระดูกคอเสื่อมก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับนะผมก็บอกไว้ก่อน ถ้าเป็นตัวผมผมก็จะไม่ใช้เพราะว่าไม่รู้ใช้ไปทำไมในเมื่อมันกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่หน้ากาก คือหลายคนผมก็คงจะเข้าใจแล้วครับว่าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากสวมหน้ากากแล้วหลังจากที่โควิดมันเริ่มซาลงไปแล้วเราก็อยากจะถอดหน้ากากจะสูดลมหายใจเข้าไปได้เต็มปอด แต่ว่า ตอนนี้ถ้าท่านทำแบบนั้นท่านสูบลมหายใจเข้าไปก็ได้แต่ PM 2.5 เข้าไปเต็มปอดนะครับ แล้วก็มีปัญหานะฮะ ก็เลยมาที่มาของว่าท่านควรจะต้องใส่หน้ากากต่อนะครับ หน้ากากที่ควรจะใส่นะ ก็ดีที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็น N95 มันกันได้เยอะที่สุด KN94 ก็จะกันได้รองลงมา แล้วก็หน้ากากธรรมดาเนี่ยก็จะกันได้น้อยที่สุด แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าท่านไม่ใส่อะไรเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย มันไม่ต้องเป็นต้องมีการเถียงกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยใส่หน้ากากแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับจะ มันน่ากลัวอะไรหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงโควิดผมจำได้ว่ามีคนที่ไม่อยากจะสวมหน้ากากเพราะว่าเฮ้ยโควิดมันเรื่องเล่นๆเราเคยติดมาแล้วเราฉีดวัคซีนครบแล้วไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ PM 2.5 มันไม่มีวัคซีนมันไม่มีอะไรกันมันได้แล้วบางคนที่บอกว่าตัวเองไม่เชื่อเรื่องโควิดแต่ไม่เชื่อเรื่องฝุ่นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่านก็เห็นฝุ่นมันลอยไปหมดนะฮะหายใจเข้าไปมันเป็นยังไงท่านก็รู้ด้วยตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่น่าจะมีใครเถียงกันนะว่า มันมีหรือไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาหน้ากากมาให้ดูเหมือนกันว่ามีแบบไหนบ้างแต่ละคนก็อาจจะมีไม่เหมือนกันอย่างตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้คือ N95 ของ 3M ที่ผมมีนะครับแล้วก็ปกติเราใช้พวกนี้ในโรงพยาบาลท่านก็อาจจะไม่ได้มีสีแบบนี้ก็อาจจะมีหน้ากากที่มันสีเขียวซึ่งก็เป็น N95 เหมือนกันนะครับ แต่ท่านต้องดูที่มันเขียนไว้บนหน้ากากตรงนี้นะถ้าดูก็จะเขียน NIOSH NIOSH นะครับแล้วก็มีหมายเลขข้างบนนะ แล้วก็มีเนี่ยเขียนว่า N95 ตัวเลขตัวนี้ทั้งหมดท่านสามารถเอาไปตรวจสอบในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่ามันเป็นหน้ากากแบรนด์ที่แท้แล้วก็สามารถป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆไม่ใช่แบรนด์หลอกใครออกมาก็ไม่รู้นะครับก็ต้องเอาเลขตัวนี้ไปหานะครับ แล้วแน่นอนวิธีการสวมใส่ก็ต้องให้มันแนบติดกับหน้าเพราะถ้ามันไม่แนบกับหน้าไอ้ตรงที่มีรูเนี่ย ฝุ่นก็เข้าไปในนั้นได้นะครับแนบยังไงถ้า N95 เวลาผมใส่เนี่ย คือผมจะใส่อย่างเงี้ยเอามือไว้ด้านหน้าของมันแล้วก็เอา เนี่ยสายรัดหัวนะครับ ไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาไปแนบกับหน้าตัวเองนะมันจะมีดึงข้างบนข้างล่างอย่างนี้นะครับ แนบกับหน้าตัวเองพอแนบเสร็จปุ๊บอันนี้ดึงขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้ดึงลงข้างล่างแค่นี้เอง แล้วก็ตรงจมูกมันจะมีเหล็กอยู่อันหนึ่งก็ทำให้มันแนบติดกับจมูกนะครับกดให้มันแนบติดกับจมูก ด้านล่างก็ดึงให้มันสุดอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเห็นว่าด้านข้างไม่มีรูนะครับต้องให้มันเป๊ะด้านข้างไม่มีรูคนที่มีหนวดเยอะๆเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีหนวดมีเครามันก็จะมีรูอยู่ตรงเนี้ย นะครับก็ต้องไปแก้ไขตัดหนวดตัดเคราอะไรท่านออกนะครับแล้วแต่แบบนี้จะกันได้ดีที่สุดจะกันได้ทุกไวรัสทุกอย่างที่ผมใช้ในโรงพยาบาลก็แบบนี้นะครับ แต่แน่นอนว่ามันเหนื่อย มันคนอาจจะไม่ชอบนะครับก็มันใส่แล้วลำบากอึดอัดเป็นสิวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วงโควิดระบาดแมนผมใส่เองเงี้ยไปวิ่งนะฮะก็เหนื่อยกว่าปกติเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า ก็ทำยังไงได้มันจำเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วถ้าท่านไม่สามารถใส่ N95 ได้มันก็มีตัวอื่นN95 เวลาถอดเนี่ย ถ้าสมมติมีเชื้อโรคตรงนี้ท่านอย่าเอามือไปจับมันบ่อยนะตัวนี้เป็นหน้ากากใหม่ผมยังไม่เคยใช้มันก็เลยไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับแต่ว่าท่านอย่าเอามือไปจับตรงนี้ถ้าท่านจับเสร็จปุ๊บมือท่านมีเชื้อโรคควรจะไปล้างนะครับล้างให้เรียบร้อยนะ เวลาถอด N95 เนี่ย เราไม่ใช่ถอดเฉยๆนะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ตรงนี้มันอาจจะกระจายมาโดนเราก็ได้เวลาถอดเนี่ยให้เราโน้มตัวลงไปบนถังขยะหรือบริเวณที่เราจะถอดทิ้งและให้เราถอดเส้นล่างก่อนนะครับ อย่างเงี้ยก้มตัวลงไปตัวนอนทิ้งถอดเส้นล่างออกมาก่อนอย่างนี้ปุ๊บนะฮะโดยมือไม่แตะโดนไอ้นี่ในหน้ากากนะครับ เส้นที่2จับด้านข้างๆอย่างเงี้ย จับเสร็จปุ๊บ โยนทิ้งเลยลงไปข้างหน้าทำแบบนี้ทุกอย่างที่มันอยู่ที่หน้ากากมันจะไม่กระเด็นโดนเรานะครับนี่คือเป็นวิธีการถอดหน้ากากที่ถูกต้องนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านใส่ไม่ได้อ่ะ ก็จะมีตัว KN94 ซึ่งลักษณะคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นคล้องหูนะครับอันนี้ท่านก็ใช้ได้ นะ แล้วก็ถ้าท่านไม่มีแบบนั้นอีก ก็อย่างน้อยการใช้หน้ากากปกติเนี่ยหน้ากาก surgical mask ที่ใช้กันในโรงพยาบาลที่มีขายทั่วๆไปมันก็ยังดีกว่าท่านไม่ใส่อะไรนะครับคือมันกันได้อาจจะ 6-70% หรือ 80% ในบางกรณีนะครับก็ยังดีกว่าท่านไม่ใส่หน้ากากอะไรเลยนะครับหน้ากากผ้าที่ทุกคนมีไอ้พวกนั้นกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับหน้ากากที่ซักได้พวกนี้กันไม่ค่อยได้นะใส่แบบนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ให้มันแนบไปกับจมูกนะครับ ส่วนด้านข้างท่านจะเห็นว่ามันมีรูทางเข้าอย่างเงี้ยฝุ่นมันก็จะเข้าทางนี้ได้อยู่ดีดังนั้นท่านบางท่านก็อาจจะต้องหาสกอตเทปมาแปะอย่างเงี้ยให้มันแนบต่อหน้านะครับ หรือบางคนใช้วิธีการทำแบบนี้ นะครับการไขว้สาย นะ ให้มัน เข้าไปกับหูของเราไขว้สายแบบนี้ ก็จะทำให้มันแนบสนิทกับหน้าได้เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาถอดก็เหมือนกันอย่าไปจับตรงหน้ากากมันนะครับจับตรงหูแล้วก็โยนทิ้งไปด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะ ได้ผลดีกว่านะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของหน้ากากที่ออกไปข้างนอกแล้วมันยังพอใส่ได้ แต่ แล้วยังไงกับในบ้านเราล่ะในบ้านเราปลอดภัยกับ PM 2.5 หรือเปล่า ไม่ครับต่อให้เราปิดหน้าต่างยังไงฝุ่นมันก็เล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดีแล้วก็เยอะซะด้วยไม่ใช่แค่นิดเดียวถ้าท่านอยากจะรู้ว่ามันเยอะแค่ไหน เวลาปิด ประตูบ้านปิดหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยท่านลองไปดูตอนช่วงที่มีแสงอาทิตย์เข้ามาทางหน้าต่างของท่านแล้วท่านดูสิครับจะเห็นฝุ่นเนี่ยเป็นทางเลย นะครับจะเห็นเป็นทางเลยมันเยอะขนาดนั้นนะฮะแล้วในบ้านเราเนี่ยเราจะทำยังไงดี แน่นอนก็มีหลายอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องกรองอากาศชนิดที่มี HEPA filter อยู่ข้างในนะครับท่านก็ไปหามาใช้ตัวนี้ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนใช้แล้วล่ะครับเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยในห้องของท่านก็คือจะเจอฝุ่นอย่างเงี้ยแล้วท่านก็นอนไปกับฝุ่นนะฮะซึ่งมันไม่ดีนะฮะ เวลาที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยเครื่องกรองอากาศสำหรับผมมันยังสำคัญอยู่นะครับผมก็มีนะฮะ แต่ว่าไม่บางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องกรองอากาศแบบ HEPA filter อาจจะใช้ตัวอื่นๆเช่นบอกว่าอยากจะใช้กรณีที่เป็นไอออนลบได้ไหมนะครับกรณีเครื่องไอออนลบที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่แขวนคอเพราะว่าเครื่องไอออนลบที่ปล่อยอยู่ในห้องของเราเนี่ยมันจะใหญ่พอสมควรแล้วมันก็ถ้าห้องมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะท่านต้องไปดูที่สเปคของเครื่องว่ามันสามารถรองรับห้องได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อที่จะปล่อยประจุออกมาให้มันพอดีกับปริมาณห้องนะครับเพราะถ้าประจุมันไม่พอดีเนี่ยไอ้ฝุ่นมันก็จะลอยไปลอยมาอยู่ดีนะครับไอออนพวกนี้ก็จะไปจับฝุ่นทำให้มันตกมาที่พื้นท่านก็ถูพื้นแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เริ่มจะมีเข้ามาใช้กันบ่อยๆจะเรียกว่า bipolar ion นะอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนได้ยินเท่าไหร่ bipolar ion เนี่ยก็คือมันไม่ใช่ประจุลบอย่างเดียวมันเป็นประจุลบและบวกนะครับโดยมันจะไปจับกับสิ่งพวกนี้นะทำให้มันตกลงมาที่พื้นแล้วท่านก็จัดการมันได้แต่ว่ามันมีอีกประโยชน์อันนึงซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี น่าจะมีคุณประโยชน์ในอนาคตก็คือว่า ไอ้ไบโพล่าไอออนเนี่ยบางทีนะครับเวลามันไปจับพวกไวรัสหรือว่าเชื้อโรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันทำให้เชื้อโรคพวกนั้นมันหมดฤทธิ์ไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่มันจับเนี่ย มันจะไปทำให้เกิด free radical นะครับก็คือ free radical หมายความว่าเป็นอนุมูลอิสระแล้วกันเหมือนที่เราเคยได้ยินนั่นแหละครับมันไปจับแล้วมันทำให้ต้องดึงเอาประจุ ของไอเชื้อโรคหรือของพื้นผิวของเชื้อโรคหรืออะไรพวกนี้ออกมาทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันขาดประจุแล้วมันจะหมดฤทธิ์มันทำงานไม่ได้เนี่ยคือหลักการคร่าวๆนะครับ พวกไบโพล่าไอออนตัวนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรเหมือนกันท่านต้องไปลองค้นหาเองนะครับว่ามันมีขายจริงๆที่อเมริกาก็มีนะครับก็ลองไปดูนะครับนั้น พวกนี้ 2-3 อย่างเนี้ยมันจะพอช่วยท่านได้บ้างโดยเฉพาะเวลาอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะให้ทำก็คือการทำความสะอาดบ้านด้วย น้ำนะครับน้ำแล้วอาจจะใส่ที่ถูพื้นที่เช็ดอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งไม่อยากให้ทำก็คือการกวาดนะครับการกวาดด้วยไม้กวาดไม่ว่าจะเป็นกวาดในบ้านกวาดนอกบ้านกวาด ออฟฟิศกวาดสวนอะไรเงี้ยนะครับท่านอย่ากวาดเพราะว่ายิ่งกวาดฝุ่นพวกนี้มันยิ่งฟุ้งยิ่งฟุ้งแล้วมันไปไหน ท่านก็หายใจมันเข้าไปนั่นแหละครับนะแล้วอยู่ในบ้านมีคนใส่หน้ากากไหมก็ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่ทุกคนเข้าบ้านอยากจะถอดหน้ากากกันทั้งนั้นดังนั้นเนี่ย ดีที่สุดอย่าไปกวาดนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นมากๆเช่นโอ้โหเราเห็นกองฝุ่นมันเยอะแยะมหาศาลอันนั้นท่านจะกวาดก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าท่านที่มีหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่มันเป็นกลมๆเนี่ยเราไปดูด นั้นก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ยังมีส่วนฟุ้งขึ้นมาบ้างนะครับน้ำเนี่ยดีที่สุดคือมันจับฝุ่นไว้อยู่กับตัวมันแล้วท่านก็เอาไปทิ้งได้นะครับ นั่นคือวิธีในการดูแลตัวเองที่ท่านสามารถทำได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ได้ผลเลยแต่ผมเห็นคนทำกันจังเลยนะครับก็คือการพ่นน้ำข้างนอกบ้านนะครับฉีดพ่นน้ำไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันไม่มีผลอะไรกับ PM 2.5 เลยนะครับ คือทำแล้วก็เปลืองน้ำซะด้วยซ้ำไปแล้วเผลอๆถ้าเกิดว่าท่านใช้เครื่องยนต์ที่ ฉีดน้ำเนี่ยตัวเครื่องยนต์มันก็ปล่อย PM 2.5 ออกมาอีกนะครับถูกไหมมันไม่ได้ผลแล้วมันยังจะมีปัญหาขึ้นมาอีกดังนั้นส่วนตัวผมนะครับถ้าเป็นเรื่องของการฉีดน้ำเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับท่านไปเอาการลงทุนไปกับการดูว่าไอ้ตรงไหนมัน PM 2.5 แล้วไปจัดการมันดีกว่านะครับรถอะไรที่มีท่อไอเสียแล้วมันมีควันไอเสียนี่ คือคงจะต้องมีมาตรการเด็ดขาด อย่างที่อเมริกานี่ก็จะมีการตรวจสภาพรถยนต์ถ้าเกิดรถคันไหนปล่อยของเสียแบบนั้นออกมาก็จะไม่ผ่านการประเมินนะครับก็โดนปรับด้วยถ้าท่านยังใช้มันอยู่นะครับโดนปรับเยอะซะด้วยซ้ำไปนะปรับบ่อยๆก็ โดนริบใบขับขี่นะครับท่านขับไม่ได้เนี่ยนะครับเมืองไทยก็อาจจะต้องเข้มงวดขนาดนั้นนะครับ ส่วนว่าจะทำยังไงดีเรื่องของการเผาไหม้เผาป่าระเบิดภูเขาสร้างหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นคงจะต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการที่ประเทศไทยแล้วครับผมคงจะไม่สามารถไปแนะนำบ่งบอกกล่าวอะไรได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คือว่าตัวท่านควรจะทำยังไงดีกว่านะครับ แล้วผมรู้ว่าบางท่านเนี่ย ไม่มีความสามารถที่จะหาเครื่องกรองอากาศเครื่องฟอกอากาศมาใช้ได้นะครับ ดีที่สุดท่านก็คงจะต้องพยายาม ปิดหน้าต่างเข้าไว้แล้วก็ทำความสะอาดห้องก็ใช้พวกน้ำเนี่ยชุบน้ำเช็ดโน่นเช็ดนี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ใส่หน้ากากให้มากที่สุดถ้าหน้ากากธรรมดาท่านหาไม่ได้อีกก็อย่างน้อยหน้ากากเสื้อที่มันหน้ากากซักได้หน้ากากผ้าหน้ากากอะไรก็ยังดีกว่าท่านไม่ใส่อะไรเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านหาได้เครื่องกรองอากาศไม่ว่าจะเป็นแบบไหนใช้มันให้หมดนะครับท่านมีเครื่องตรวจ PM 2.5 ในห้องก็เอามาตรวจเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีมากมีน้อยได้นะครับทำความสะอาดในห้องด้วยน้ำนะครับช่วยได้ถ้าออกไปนอกบ้านก็ใส่หน้ากากนะครับ ถ้าใส่อะไรไม่ได้เลยก็หน้ากากพวกผ้ายังดีกว่าท่านไม่ใส่อะไรเลยนะครับ วันนี้ก็มาเล่าเท่านี้ให้ฟังนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ